วันนี้ร้อนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องบินด่วนไป เพราะว่าเมื่อวานนี้ประชุมครม.ใช่ไหมเสร็จปุ๊บวันนี้ลงนครศรีธรรมราชค่ะแล้วเดินทางไปหลายจุดทั้งในเรือนจำที่เคยเป็นที่คุมขังเสี่ยแป้งนาโหนดนะคะในขณะเดียวกันวันนี้ไปโรงพยาบาลนี้ด้วย
ครับ อืม อืม
เห็นบอกว่าวันนี้ไปเจอความลับบางอย่างคุณผู้ชมสาเหตุที่ทำให้เสี่ยแป้งได้นอนที่โรงพยาบาลต่อจำได้ไหมวันที่มาถึงและตอนแรกบอกจะทำฟันน่ะจะครอบฟัน
ครับ อืม
แล้วหมอไม่อยู่หมอเลื่อนไปทำไมเสี่ยแป้งถึงได้นอนโรงพยาบาลต่อรู้ไหมคะวันนี้ท่านรัฐมนตรีไปถึงแล้วไปคุยกับหมอกับพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยภาพเนี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วถ้าจะมาทำฟันจะนอนต่อทำไม
อืม ก็กลับไปแล้วค่อยรอหมอพร้อมแล้วค่อยมาใหม่
คือมันไม่ได้ปวดฟันถึงขนาดว่าจะเดินไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเสี่ยแป้งเป็นลม วูบลงไปเลยแล้วก็ถามว่าเอ้าสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากภาพวงจรปิดวันที่เดินปลอออกจากลิฟต์
ครับ
ไม่ป่วยเลยนะ
อา
แข้งขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้วก่อนหน้านั้นเป็นคนตัดโซ่ตรวนด้วยตัวเองด้วยซ้ำคุณผู้ชมคะวันนี้ความลับเปิดเผยเนื่องจากว่ามีการตรวจสุขภาพของเสี่ยแป้งชาวลิตนะคะตรวจสุขภาพวันที่จะมาครอบฟันแล้วปรากฏว่าไปไม่ได้เนื่องจากว่าวันนั้นคุณหมอตรวจแล้วเอ้าความดันต่ำนี่นะเพราะเป็นลมไง
อืม ครับ
วันนั้นความดันต่ำแล้วก็เป็นลมจนกระทั่งวูบไปล่าสุดวันนี้มีข้อมูลว่านี่คือแผนที่แบบเหนือเมฆมากวันนี้ท่านรัฐมนตรีไปคุยกับหมอหมดเลยเขาบอกว่าตอนนั้นความดันตกแบบผิดปกติตกแบบจะตาย ตกแบบคนจะตายอะค่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ขั้นตอนหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาตัวเข้าห้องฉุกเฉินก่อนคือไม่ได้นอนตรงนี้ตั้งแต่แรกนะคะเข้าห้องฉุกเฉินเข้าสู่กระบวนการช่วยชีวิต พอความดันกลับขึ้นมาปกติเลยเคลื่อนย้ายต่อไปยังหอผู้ป่วยอายุรกรรม6จำได้ไหม
อืม
ที่มีการไปเฝ้าไข้กันตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วถามว่าอยู่ดีๆทำไมความดันตกทั้งที่วันต่อมาก็เดินหนีออกมาได้เป็นไปได้ว่ากินยาลดความดันตอนที่มาถึงโรงพยาบาลไม่รู้ใครเอาให้ด้วยนะกินยาลดความดันโอเวอร์โดส
อ๋อเพื่อให้ความดันมันต่ำลงเรื่อยๆแล้วตัวเองช็อก
น่ากลัวมากเลยอะ
แปลว่าช็อกจริงแต่ช็อกแบบตั้งใจ
ใช่ กินยาเข้าไปค่ะจัดฉากให้ตัวเองเนี่ยวูบแล้วสุดท้ายช็อกจริงเป็นลมจริงเพราะหมอคงไม่ช่วยหรอกตอนที่ไปตรวจเนี่ยความดันตกจริงๆนะคะกินยาจนโอเวอร์โดสแพทย์พบว่าความดันต่ำผิดปกติจึงให้นอนพักรักษาตัวเข้าห้องฉุกเฉินด้วยนะหลังจากนั้นมานอนที่หออายุรกรรมสุดท้ายทางด้านของพยาบาลวิชาชีพที่หอ6ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนั้นผู้คุมก็ไม่ได้อยู่ข้างเตียงตลอดเวลาอีก
อา อืม
ผู้คุมแกก็เดินออกไปออกมาจนกระทั่งมีการบอกว่า ผู้คุมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับพยาบาลถ้านักโทษจะไปไหนจะไปฉี่จะไปเข้าห้องจะเดินออกไปไหนอะค่ะ
ครับ
พยาบาลต้องเป็นคนโทรศัพท์หาผู้คุมแล้วถ้าจะไปเข้าห้องน้ำผู้คุมจะเป็นคนมาไขกุญแจให้เข้าห้องน้ำ เป็นช่วงเวลาแต่วันนี้สิ่งสำคัญก็คือกินยาค่ะจนกระทั่งวูบไปเอาลองฟังเสียงพยาบาลเวรก่อนวันนี้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อื ม
อ่าเป็นโซ่ที่ล่ำจากเตียงค่ะจากเตียงค่ะแล้วก็แล้ว
อ่า อ่า ใส่สีดำๆใช่ไหมยาวๆมา
ค่ะแล้วก็เป็นกุญแจข้อเท้า
กุญแจมือ ใส่ ใส่เขาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเหมือนทั่วไปของตำรวจอะค่ะค่ะ
อืม แล้วเวลาเขาจะเข้าห้องน้ำอะครับ
ถ้าเกิดว่าเคลื่อนย้ายเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นหน้าเราจะโทรบอกผู้คุมไม่
ผู้คุมเขาอยู่ตรงไหนครับผู้คุมปกติ
อ่า ปกติผู้คุม จะมาเฉพาะเวลาเราตามค่ะ
เราตามช่วงไหนจะเข้าห้องน้ำหรือว่าทำอะไรครับ
ทุกครั้งที่มีกิจกรรมการพยาบาลค่ะเราต้องเรียกผู้คุมมาตลอดค่ะ
กิจกรรมพยาบาลเช่นฉีดยาทำแผล
ไม่ค่ะที่ทำบนเตียงเราจะทำได้ตรงนั้นคือไม่มีการเคลื่อนย้าย
อ๋อกิจกรรมที่นอกเตียงกิจกรรมที่นอกเตียงเช่นเข้าห้องน้ำ
ค่ะที่ เข้าห้องน้ำไปเอ็กซเรย์ไปอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
ค่ะ
เขาเอาโซ่ไปด้วยไหมหรือว่าจะ เวลาเขาไป
เขา
ไอ้โซ่อะอันใหญ่ๆเนี่ยเขาปลดออกแล้วก็ไปเฉพาะกุญแจ
ค่ะ ค่ะ
ข้อเท้าก็เดินไปอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ผู้คุมก็คุมตามไป
ค่ะจะมี
ก็เป็นปกติอย่างนี้
ค่ะแล้วก็ผู้คุมก็จะพากลับมาที่เตียงค่ะ
ชุดที่เขาใส่อะครับเป็นชุดของโรงพยาบาลใช่ไหมครับเป็นชุดอย่างนี้ไหมครับ
อ่า
ปกติต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าในเคสนี้เขาไม่ใส่เสื้อ
คือไม่แน่ใจว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ไม่ได้ใส่โซ่ตรวนที่มือหรือเปล่าตามที่ราชทัณฑ์บอกเมื่อวานเพราะหมอบอกว่าวิกฤตคนช็อกจะวูบนะคะหมอบอกวิกฤตก็เลยคิดว่าหนีไม่ได้แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่รู้ว่าพอยาหมดฤทธิ์ก็หายไง
ครับ
โอ้โห
แล้ววันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเดินทางจากโรงพยาบาลต่อไปที่เรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราชดูนะฮะเพราะต้องตรวจทั้งหมดเลยหลังจากที่เห็น
ศรีธรรมราช
ข้อมูลที่มันปรากฏชัดขึ้นเรื่องไส้สนกลในที่ทำให้ช็อกจากโรงพยาบาลครั้งนี้ต้องเข้ามาตรวจที่ราชทัณฑ์เพราะอย่างที่เราทราบกันดีผบ.เรือนจำโดนเด้งใช่ไหมเจ้าหน้าที่อีก2คนโดนไปด้วยคนที่เฝ้าตอนที่เสี่ยแป้งอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคือตอนที่เข้าไปด้านในเนี่ยขอเป็นการส่วนตัวเป็นการภายในนักข่าวไม่ได้เข้าไปด้วยแต่เท่าที่ทราบคือ
อืม ค่ะ
พันตำรวจเอกทวีเข้าไปตรวจสอบบริเวณเรือนนอนของเสี่ยแป้งภายในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเข้าไปดูเลยนะฮะกินยังไงอยู่ยังไงอยู่กับใครแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับออกมาให้ข้อมูลประเด็นหลักๆเลยคือทำไมถึงปล่อยให้มีการจ้าง คุณไหมจำได้ไหมวิลาวัน
อืม
ไปนอนเฝ้าไปนั่งเฝ้าเสี่ยแป้งในโรงพยาบาลได้ทั้งที่ตัวเองเป็นนักโทษ2ก็คือเรื่องของข้าราชการกรมราชทัณฑ์เข้าไปพัวพันทั้งหมดเอาให้แน่มีกี่คนลองไปฟังท่านทวีสอดส่องดูฮะ
กี่คนครับพอจะบอกได้ไหมฮะท่านครับ
คือตรงนี้ขอให้เวลาเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทำตรงไปตรงมา แล้วอย่าไปช่วยเหลือกันนะครับ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะฮะ
คิดว่าจับได้ไหมครับ
เรา
มั่นใจ
ต้อง ในความทุ่มเทก็เราก็ คือก็ยังเมื่อกี้ยังบอกว่า คนร้ายไม่ใช่ ผู้ได้รับรางวัลความประพฤติดีนะคนร้ายไม่ใช่นักเรียนทุนรัฐบาล แล้วเราก็ต้องคิดว่าเขาทำความผิดมาเยอะ เขาก็ต้องรู้ ว่าตำรวจคิดยังไงกับเขา และเขาจะหนียังไงเราก็ขอให้ทำงานให้รอบคอบให้ละเอียด ดังนั้นจึงขอให้เวลาเจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะครับ
เนี่ยค่ะ
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานแต่สั่งตั้งกรรมการสอบภายใน5วันต้องรู้ผลว่านอกจาก2คนที่เฝ้าเสี่ยแป้งในโรงพยาบาลมีคนอื่นเกี่ยวข้องอีกไหม
วันนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งให้เอารายชื่อคนที่เข้ามาเยี่ยมนะคะ
ครับ
ย้อนหลังด้วยตั้งแต่ที่เรือนจำแล้วก็ที่โรงพยาบาลเห็นบอกว่าในรายชื่อหลายสิบคนมีนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังไม่รู้ดังขนาดไหนแล้วก็มีบุคคลสำคัญมาขอเข้าเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่นายชาวลิตเข้าคุกไปและล่าสุดวันนี้มี1คนคุณผู้ชมนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งถูกคุมตัวมาสอบกลางดึกตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นนายกอบต.ของจังหวัดสตูลนะคะถามว่าทำไมวันนี้ถึงจะต้องมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่จริงๆโดนคุมสอบแต่เมื่อคืน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เนื่องจากว่าตำรวจไปเจอกล้องวงจรปิดรถสีขาวของนายจีรวุฒิลูกน้องของเสี่ยแป้ง เห็นบอกว่า
แล้วเป็นคนพาหนีด้วยใช่ไหม
ขับเข้าไปในบ้านของอบต.ของนายกค่ะวันนี้นายก
อ๋อ
พานุเพชรประดับเป็นนายกอบต.ปามพัฒนาคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจคุมตัวไปสอบข้ามคืนและปล่อยตัวออกมาเจ้าตัวรับสารภาพเจอกันจริงนะคะ
อืม
ลูกน้องก็คือคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดในจีรวัตรมาหาแต่เป็นช่วงที่มาก่อนที่จะพาเสี่ยแป้งหนี
อืม
นายกพานุหรือว่านายกก้อยค่ะอบต.ปามพัฒนาบอกว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ชุดกองปราบแล้วกองปราบเชิญไปสอบถามบอกรู้จักเสี่ยแป้งไหมเจ้าตัวยอมรับรู้จัก แต่ว่ารู้จักกันตั้งแต่ช่วงที่ทางนายกจะหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
แล้วเสี่ยแป้งเนี่ยเคยมาให้กำลังใจแต่ในช่วงที่มีการหลบหนีกันไม่ได้ไปเยี่ยมแต่จริงๆคือมันมีลูกน้องคนหนึ่งเดินทางมาหาผมมากับลูกกับเมียบอกนายกจำผมได้ไหมผมลูกน้องเสี่ยแป้ง
แล้วคือแกบอกแบบนี้นะคือเสี่ยแป้งเนี่ยเคยฝากฝังเอาไว้ว่าถ้าเดือดร้อนเนี่ย ให้ลูกน้องคนนี้ก็คือนายจิรายุใช่ไหมมาหานายกคนนี้ก็คือนายกพานุ แล้วอยู่ๆตอนเช้าวันที่ 22 ตุลาเนี่ยคือนายจิรายุเนี่ยก็ขับรถกระบะมิตซูบิชิสีขาว ขับเข้ามาพบมาพูดคุยแล้วก็บอกไว้เนี่ยเสี่ยแป้งเขาฝากไว้แบบนี้นะผมก็ไม่ได้ถามอะไรมากก็เอางี้โอเคตามนั้นละกันแล้วก็ให้ลูกน้องพาไปพัก ไปเปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งให้พักแต่ก็ไม่รู้รายละเอียดนะว่าเขาต้องการอะไรมากกว่านั้นหรือไม่เพราะรู้แค่ว่าเป็นคำสั่งที่เสี่ยแป้งฝากมาบอกแค่นั้นเองจนกระทั่งเช้า 23 ตุลาก็เห็นข่าวแล้วว่าเอาไอ้คนที่เพิ่งมาพบกับเรามันพาเสี่ยแป้งหนีนี่ว่าลองไปฟังนายกพานุดูฮะชาวบ้านเขาเรียกว่านายกก้อย
อืม
ก็ตอนนั้นยังไม่เป็นข่าวนะครับ เข้ามาหาผม ที่มะนังนะฮะโดยมาที่บ้านแล้วก็มีน้องเขา พาไปหาผมที่ในสวนเพราะตอนเช้าผมจะเข้าสวนนะครับเป็นประจำ ก็พามาก็พูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งนะครับก็สอบถามว่า เป็นไงมาไงให้พี่ช่วยอะไรนะฮะเขาก็บอกว่าพอดีพี่แป้งว่าถ้า ผมเดือดร้อนอะไรก็ให้มาหานายกก้อย นะครับเพราะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับประมาณช่วงเลือกตั้งนะครับน้องเขาก็ บอกว่าผมเนี่ยเคยเข้ามากับพี่แป้งที่ พี่เลือกตั้งอยู่นะครับ แป้งเขาก็มา ให้กำลังใจ นะครับมาเยี่ยมนะครับก็ได้ แป้งก็อาจจะพูด ในช่วงนั้นหรือว่าช่วงไหนผมไม่แน่ใจเวลาที่ชัดว่าถ้ามีปัญหาอะไรมาที่หานายกก้อย นะครับ ก็บอกว่าขอมา
เนี่ยค่ะ
คือแต่นายกก้อยยอมรับนะบอกยืนยันนะบอกว่าวันที่มาเนี่ยจิรวุฒิเขามากับลูกกับเมีย
อืม อ่า
ไม่ได้พาเสี่ยแป้งมาด้วยแต่เจอกันจริงอันนี้ยอมรับ
แต่ว่า รถน่ะเป็นรถคันเดียวกันกับที่จะพาเสี่ยแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลคุณผู้ชมและล่าสุดปฏิบัติการตามล่าเสี่ยแป้งวันนี้จริงๆมีทั้งทางน้ำอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ปิดเส้นทางว่าจะหนีออกทางทะเลหรือเปล่าหนีออกทางแม่น้ำหรือเปล่าหรือว่าจะปิด
ที่พาหนี
หนีออกไปขึ้นเขาหรือเปล่าเนื่องจากว่าเชื่อว่าน่าจะมีการวางแผนหลอกตำรวจตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดวันนี้จากการตรวจสอบข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นป่าค่ะวันนี้เป็นการปิดเขาล่าเทือกเขาบรรทัด จากการตรวจสอบเนี่ยคือพบว่าจริงๆลูกน้องของทางฝั่งเสี่ยแป้งเนี่ยมีเยอะนะคะแล้วก็มีจริงๆนักการเมืองท้องถิ่นก็รู้จัก
ครับ
ในขณะเดียวกันดูปฏิบัติการในการออกตามล่าหน่อยค่ะวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นบอกว่าจะต้องตรวจสอบรถทุกคันที่จะต้องผ่านเข้าด่านวันนี้ทั้งนครศรีธรรมราชทั้งพัทลุงทั้งสตูลตรวจสอบหมดเลยนะคะเพื่อหาความเป็นไปได้ทั้งรถแล้วก็กลุ่มคนที่พาหนีซึ่งเห็นบอกว่าจากการตรวจสอบพวกสัญญาณโทรศัพท์กับรถเก๋ง1
อืม
ใน 3ที่กำลังตามหาอยู่เชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาน่าจะหนีขึ้นป่าเขาบรรทัด แล้วอย่าลืมว่าเสี่ยแป้งที่หนีไปอ่ะมีเมียท้องแก่ไปด้วยนะคะที่บ้านไม่เหลือใครแล้วคุณผู้ชมและถามว่าเทือกเขาบรรทัดเส้นทางเป็นยังไงไอปฏิบัติการตามล่าเนี่ยตำรวจคงต้องขอเป็นทางลับเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะมีการแบบใช้กำลังกันหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องแบงค์ณภัทรไปสำรวจเส้นทางว่าถ้าหากหนีขึ้นเขาไปตามที่บอกเนี่ยค่ะ จากโรงพยาบาลมันจะไปยังเขาที่เรียกกันว่าตอนแรกมันจะเป็นเขาพับผ้าก่อนรอยต่อพัทลุงกับตรังซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อไปยังเป้าหมายที่ตำรวจกำลังค้นหาอยู่ได้นะคะจริงๆมีหลายเส้นทางที่จะไปตรงนั้นได้
ครับ คือเส้นทางแรกเนี่ยเป็นเส้นทางริมชายทะเลนะจากนครศรีธรรมราชไปบ่อล้อแล้วก็ไปถึงชะอวดเชื่อมถนนเส้นหลักสายเอเชีย 41 ส่วนเส้นที่ 2 เป็นเส้นทางเดิมนะฮะที่เชื่อมกับถนน 41 เหมือนกันแต่ว่าก่อนจะถึงตัวเมือง พัทลุงเนี่ยสามารถเลี้ยวเข้าเส้นไปโผล่เขาปู่เขาย่าแยกสายยวนและเชื่อมเส้นทางรองได้ และเส้นทางที่ 3 คือจะวิ่งเส้นทางเดียวกันเนี่ยนะครับตรงมาตามสายเอเชียไปถึงแยกพัทลุงแล้วก็เลี้ยวเข้าจุดที่มันจะขึ้นเขาไปได้ซึ่งตรงนี้แหละมันมีได้3เส้นทางแต่ทุกสายมุ่งเข้าสู่พื้นที่ป่าเขาที่ใช้สำหรับหลบซ่อนตัว
วันนี้ค่ะเส้นทางที่กำลังเป็นเป้าหมายอยู่คือผู้สื่อข่าวเราเนี่ยลองเดินเท้าเข้าไปเขาบรรทัดนะคะอย่างที่บอกเป็นจุดเชื่อมรอยต่อเขาครามอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงซึ่งพบว่าเป็นป่าสลับกับบ้านเรือนคนซึ่งจุดนี้ถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆคือจริงๆอ่ะข้างในมันจะเชื่อมต่อกับพวกน้ำตกหรืออุทยานได้เป็นเทือกเขาบรรทัดที่ติดกับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติจากการสอบถามชาวบ้านคุณผู้ชมโอ้โห
อืม
สวยจังแต่ว่าจากการสอบถามอะค่ะมันน่าจะมีพวกช่องทางธรรมชาติด้วยนะเพราะมันเป็นป่าไงแล้วก็เป็นเส้นทางสัญจรทั่วไปซึ่งในส่วนของเสี่ยแป้งคนในพื้นที่แถวนี้เขาบอกก็รู้จักเหมือนกันเพราะเสี่ยแป้งอะมักจะเอาวัวชนมาเล่นในพื้นที่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ารถ3คันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแกะรอยแล้วก็ตามได้ขับเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าซึ่งล่าสุดที่มีการอ้างนะคะบอกว่าเสี่ยแป้งเอาวัวชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วอาจจะสนิทสนมกับผู้หลักผู้ใหญ่ล่าสุดวันนี้มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งตกเป็นเป้าอีกเพราะบอกเคยเล่นวัวชนกับเสี่ยแป้งบ้านผู้ใหญ่ปูค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับเราเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่ปูด้วยอยู่ที่ตำบลควนมะพร้าวคืออยู่ในสวนเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าคือจังหวะที่นักข่าวเราเข้าไป ไม่เจอนะครับไม่เจอผู้ใหญ่ปูอยู่ๆก็ออกไปทำธุระพอดีเราก็เลยคือสวนกันน่ะ แต่ไปเจอแม่ของผู้ใหญ่ปูแล้วแม่เองแกก็ยืนยันนะว่าลูกชายไม่ได้สนิทสนมหรือรู้จักเป็นการส่วนตัวกับเสี่ยแป้ง แล้วก็ไม่ได้เข้าไปช่วยพาเขาหลบหนี ยอมรับว่ารู้จักกันในฐานะคนพัทลุงและเล่นวัวชนกันแค่นั้น ไม่ได้สนิทสนมเป็นมือขวาหรือทีมงานตอนนี้อยากขอความเป็นธรรมแล้วยืนยันว่าลูกชายไม่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้จักลูกไม่เคยรู้จักกับเขาเลย ไม่รู้จักเลยลูก แล้วก็ไม่เคยมาบันปลาโดยจำไม่เคยมาไม่เคยเห็น ไม่เด็กๆก็ไม่เคยได้เป็นเพื่อนเป็นไรกันเลยอยู่โรงเรียนไม่เคยรู้จักกันเลยลูก ไม่เคยรู้จักกันลูกแต่ถึงป้าก็ไม่เคยรู้จักกับเขา พ่อแม่ก็ไม่เอาเรามั่วได้ก็ ไม่รู้จักกับเขาเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ตอนนี้เท่ากับว่าเสี่ยแป้งเนี่ยไปพร้อมกับลูกน้อง2คน
อืม
แล้วลูกน้องก็น่าจะเอาเมียไปด้วยส่วนเสี่ยแป้งเองก็เอาเมียไปด้วยเหมือนกันวันนี้เราเดินทางไปที่บ้านของเสี่ยแป้งก็ปิดเงียบนะคะเพราะไม่มีใครละไม่มีใครอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันบ้านของลูกน้องล่าสุดวันนี้จริงๆมีที่ซึ่งเป็น บ้านเลขที่ตามทะเบียนบ้านแต่เห็นบอกว่าชาวบ้านก็บอกไม่รู้จักเหมือนกันก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยมาตรวจสอบที่บ้านของนายบอย ตำรวจเคยไปตรวจสอบนะคะแต่ว่าไม่เจอใครมันน่าจะเป็นบ้านเลขที่เก่าตามทะเบียนบ้านส่วนจริงๆแล้วมีบ้านอีกหลังหนึ่งตามทะเบียนบ้านของบอยกลายเป็นว่าเป็นที่อยู่ของบ้านเสี่ยแป้งอีกก็เลยตามหาครอบครัวไม่เจอแต่เข้าใจว่าน่าจะหลบหนีไปพร้อมกันล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเพราะถ้าสุดท้ายแล้วลูกน้องของท่านฝ่ายปกครองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการหลบหนีตำรวจราชทัณฑ์โรงพยาบาลด้วยท่านผู้ว่าบอกการหลบหนีในครั้งนี้ต้องเป็นบูรณาการเลยนะคะเพราะหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องแต่เรื่องหนึ่งที่วันนี้บอกได้คือไม่มีรายชื่อเสี่ยแป้งในบัญชีผู้มีอิทธิพลนะ
อืม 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 คือ ทุกคนพอได้ยินท่านผู้ว่าพูดแบบนี้อึ้งกันหมดเลยฮะเอาจริงๆนะเพราะว่าจากพฤติกรรมประวัติและคดีซึ่งคดีที่หนักที่สุดเสี่ยแป้งโดนไป20กว่าปีเนี่ยโทษจำคุกนะแต่เสี่ยแป้ง มีการยืนยันมาจากนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าเสี่ยแป้งไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้คงต้องมีการมาปรับปรุงมาจัดเรื่องของรายชื่อกันใหม่แต่ก็ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการแล้วก็ตามล่าตัวเสี่ยแป้งกับลูกน้องมาดำเนินคดีให้ได้คือเรื่องนี้ อยากให้เข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าชื่อเสี่ยแป้งอาจจะเป็นมีชื่อโผล่ในส่วนของจังหวัดพัทลุงไม่ใช่นครศรีธรรมราชเอาลองฟังเสียงท่านผู้ว่าดูฮะ
ก่อนที่ผมจะเดินทางมารับราชการที่นครศรีธรรมราชก็ได้มีการส่งรายชื่อนะครับไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ในช่วงที่เดินทางมาแล้วเนี่ยทางกรมการปกครองก็ได้ส่งรายชื่อกลับมาให้มีการทบทวน แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการในระดับจังหวัดนะครับ ที่จะได้ ทบทวนดูซิว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ ก็ได้ดำเนินการแล้วครับ
มีชื่อของเสี่ยแป้งอยู่ในนั้นไหมฮะ
เสี่ยแป้งอยู่นครอยู่พัทลุงครับ
พัทลุงความเครือข่ายเนี่ยเครือข่าย
ในรายละเอียดเนี่ยดูคร่าวๆนะฮะก็มี หลากหลายมีทั้ง นักการเมืองท้องถิ่นมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านมีทั้ง พ่อค้านะครับ แต่ว่าในส่วนของเสี่ยแป้งเนี่ยเท่าที่ผมดูรายชื่อไม่คุ้นนะว่ามีเพราะว่าอาจจะอยู่ในของส่วนของพัทลุงเขานะฮะ
อ้าวก่อนจบปฏิบัติการค้นหาตามล่าเสี่ยแป้งมีรายงานนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่า ตำรวจชุดสืบเองเชิญตัวนายตำรวจคนหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ตอนบนมาสอบปากคำเพราะผู้ใต้บังคับบัญชารายงานขึ้นมาว่านายตำรวจคนนี้มีส่วนร่วมวางแผนในโรงแรมแห่งหนึ่งก่อนที่เสี่ยแป้งจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
เอาแล้วตำรวจแล้วนะคะหนึ่งเดี๋ยวรอดูราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลพูดมา3 วันแล้วค่ะว่าเกลือเป็นหนอนเพราะถ้าไม่มีหนอนนะหนีไม่ได้
ครับ ยาไอ้ลดความดันโอ้
ความดัน ใครเป็นคนเอามาให้เดี๋ยวต้องดูนะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วของที่จะไปให้นักโทษที่อยู่ข้างในไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาตรวจเข้มเลยหรือเอามามอบให้กันที่โรงพยาบาลแล้วล่าสุดตำรวจเอี่ยวอีกเอ้าเดี๋ยวรอดูแล้วไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลคุณผู้ชมคนช่วยเต็มเลย
ครับ